ค่ะอยากให้ลองใช้ดูค่ะปลานิลทอง ตั้งแต่ตอนแรกก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ยอย่างอื่นมาเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ถูกใจเท่าปลานิลทองค่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงกล้าปลูกเพราะว่าคนอีสานนี่เขาบอกปลูกไม่ได้มันตาย
เพราะ เพราะชอบกินทุเรียนด้วยค่ะ
<laughs> นี่ครับโหนี่ถ้าเขาบอกทุเรียนมือใหม่ผมไม่เชื่อเลยนะจากคนไม่เคยปลูกทุเรียนนี่นะครับแล้วมาปลูกเพราะว่าชอบกินทุเรียนแฟนเป็นคนต่างชาติแต่ชอบกินทุเรียนก็เลยมาปลูกทุเรียนกันโหเนี่ย ไม่ใช่มือใหม่หรอกครับผมว่าเนี่ยมืออาชีพ ภาคตะวันออกอายเนี่ยต้นนี้กี่ปีนะครับ
สามปีครึ่ง
ท่านผู้ชม เนี่ยมาดูว่าต้นทุเรียนสามปีครึ่ง ติดลูกได้ท่านผู้ชมเห็นไหมปกติแล้วนี่ผมไม่เชื่อเลยว่าคนต่างชาติจะมากล้าปลูกทุเรียน เพราะว่าทุเรียนมันเป็นของคนเอเชียฝั่งโน้นเนี่ยเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จนะครับใช้ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ตราปนินทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ที่แรกผมก็เข้าใจว่าปุ๋ยนี่คือกันมัดทุกยี่ห้อเลยแต่พอใช้แล้วบางบางอย่างเนี่ยเราใช้บ่อยๆมันดินดานหลังมาถูกน้ำเขาดินแข็งกังก็มีแต่มาใช้ปุ๋ยปนินทองนี่ของเขาดียอมรับว่าดีจริงๆดินร่วนซุยดินนุ่มเขียวนานเขียวทนปลอดโรคโรคแมลงก็ไม่รบกวนเชื้อราก็ไม่มีดีจริงๆยอมรับเพราะผมใช้มาหมดทุกยี่ห้อแล้วปุ๋ยนี่ผมทำเกษตรมานี่แปดปีเลยเนี่ยเพิ่งมามีผลสำเร็จมาปุ๋ยปนินทองนี่แหละ
พิสูจน์เองต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้ <laughs> คราวนี้ผมอยากถามว่าแรงบันดาลใจที่ปลูกทุเรียนนี่เพราะอะไรถึงกล้าปลูกเพราะว่าคนอีสานนี่เขาบอกปลูกไม่ได้มันตาย
เพราะ เพราะชอบกินทุเรียนด้วยค่ะ
<laughs> นี่ครับปลูกที่ใจรักเนี่ยท่านผู้ชมดูเลยปีนี้กี่ปีแล้วคะนี่
ห้าปีนี้ค่ะ
อันนี้ห้าปีนี้อ่าบางต้นก็ยังเล็กอยู่
ค่ะ
บางต้นติดลูกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูไปเรื่อยนี่ต้นนี้ต้นนี้เล็กออกดอกแล้วนะครับ คราวนี้ระยะห่างของพี่ต้นละเท่าไหร่ครับนี่
หกคูณหกค่ะ
หกคูณหกต้นนี้หกคูณหกนะท่านผู้ชมนะครับนี่มาดูนะครับนี่ นี่มาดูเลยครับนี่ นี่เห็นไหม นี่นี่ออกดอกแล้วนะครับนี่ แสดงว่า พี่ปุ๊กดูแลดีมากนะครับเนี่ยดูได้เลยใบมันใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าใบใหญ่แบบนี้ปัญหาการทิ้งลูกน้อยมากนี่ครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมที่คิดอยากจะปลูกเมนนี่นะครับดูเมนน้ำนะครับ อ่าถ้าระยะยาวๆแบบนี้เนี่ยสามนิ้วนะครับเนี่ย สามนิ้วนะครับเมนสามนิ้วอ่าเมนตัวนี้พี่ใช้ไฟฟ้าหรือว่า
ไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้าอัดน้ำขึ้นมาแล้วซอยออกไปนี่อ่าซอยออกไปนี่อ่าพลหกหุนนะครับออกจากซอยนี้ไปหกหุนต้นหนึ่งสองสองต้นนะครับระยะนี้คือหกคูณหกปกติก็จะเป็นแปดคูณแปด เก้าคูณเก้านะครับ ผมท่านผู้ชมมาดูว่านะนี่มาดู พี่ปุ๊กมาดูชี้ให้ดูหน่อย เจ้าของสวนนี่ดกไม่ดกท่านผู้ชมมาดู นี่มาดูนะครับ หูนี่ถ้าเขาบอกทุเรียนมือใหม่ผมไม่เชื่อเลยนะ ผมไม่เชื่อเลยทุเรียนมือใหม่นี่เนี่ย จากคนไม่เคยปลูกทุเรียนนี่นะครับแล้วมาปลูกเพราะว่าชอบกินทุเรียน <laughs> ชอบกินทุเรียนและแฟนก็ชอบกินทุเรียนที่ผมถ่ายรูปคู่นะครับแฟนเป็นคนต่างชาติแต่ชอบกินทุเรียนก็เลยมาปลูกทุเรียนกันนะครับมาดูว่าดกไม่ดกท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับนี่อ่าดูว่าอ่าสวนนี้ทำได้ยังไงอืม ผมถามพี่ปุ๊กหน่อยว่า ทำใบก่อนจะออกดอกนี่ให้ปุ๋ยยังไงให้น้ำยังไงให้ปุ๋ยเดือนละกี่ครั้ง
เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้งปุ๋ยสูตร
สิบห้าห้ากับอินทรีย์
สิบ อ๋อหวานอินทรีย์ไปต้นละกี่กิโลได้ครับนี่
ใส่ครั้งแรกสามกิโล
ใส่ ครั้งเดียวสามกิโลเลย
เดือนถัดไปแล้วค่อยลดลงมาหนึ่งกิโลค่ะ
อ๋อหนึ่งกิโลครับครับท่านผู้ชมมาดูนะว่าอ่าอ่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยหว่านได้ต้นละสามกิโลสิบห้าประมาณกิโลหนึ่งเดือนละครั้งนี่ดูใบได้เลยนะครับใบมันจะสวยใบมันจะหนา
ค่ะ
ทำใบสองรุ่นสามรุ่น แล้วตอนจะออกดอกได้เปลี่ยนปุ๋ยไหม
ตอนจะออกดอกใส่เก้าตองเก้า
ใส่ตองเก้านะครับตองเก้าก่อนจะออกดอกแล้วก็ออทำดอกนี่พี่พี่พี่ปุ๊กได้ใช้ระบบเขาเรียกว่าแพ็คโคไหมหรือว่ากักโศก ให้น้ำน้อย
ให้น้ำน้อย
ให้น้ำน้อยนะครับนี่มาดูมาดูว่าต้นนี้ลูกจะจะเยอะไหมมาดูลูกนี้ตามมานะพี่ปุ๊กพามาดูหน่อยนี่ นี่เนี่ยดูเลยครับไม่ดูเลยขอถ่ายรูปหน่อยใครอยากจะถ่ายรูปนี่ <laughs> โหเนี่ย ไม่ใช่มือใหม่หรอกครับผมว่าเนี่ยมืออาชีพ ภาคตะวันออกอายดูแล้วกันนะครับผมนึงบอกว่านี่ ถ้าท่านผู้ชมนะครับทำใบนะใส่สารปรับปรุงดินไปเลยต้นละสามกิโลไอตัวสิบห้าห้าปลานิลทองนี่ ต้นละกิโลเดือนละครั้งพอเดือนละครั้งพอฉีดฮอร์โมนบำรุงดอกใช่ไหมบำรุงใบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สาหร่ายทะเลนี่ฉีดทุกกี่วันครับ
ทุกเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันฉีดนะครับนี่เจ็ดวันฉีด
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ตอตองเก้าช่วงจะเปิดตาดอก แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเปิดตาดอกท่านผู้ชมดูว่าดกไหม ทุเรียนห้าปี ห้าปีท่านผู้ชมดูสิเนี่ย ทุเรียนห้าปี ดกไม่ดกมาดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่านี่ถ้ามาบอกว่าเป็นคนไม่เคยปลูกทุเรียนเลยเขาไม่เชื่อ <laughs> เขาไม่เชื่อพี่ปุ๊กแน่นอนพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่นี่
หกไร่ค่ะ
หกไร่หกไร่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ของพี่ปุ๊กจะเป็นเยอะเลยต้นนี้ก็ยังติดลูกนะครับท่านผู้ชมนะนี่มาดูเลย
ต้นประมาณ
เนี่ยต้น
สามปีครึ่งต้น
เนี่ยต้นนี้กี่ปีนะครับ
สามปีครึ่ง
ท่านผู้ชม เนี่ยมาดูว่าเนี่ยต้นทุเรียนสามปีครึ่ง ติดลูกได้ท่านผู้ชมเห็นไหมที่พาท่านผู้ชมมาดูทำไมผมถึงตามมาตะลุยสวนของพี่ปุ๊ก เพราะว่าหนึ่งพี่ปุ๊กเป็นมือใหม่ อันที่สอง อ่า แฟนเป็นคนต่างชาติปกติแล้วนี่ผมไม่เชื่อเลยว่า คนต่างชาติจะมากล้าปลูกทุเรียน เพราะว่าทุเรียนมันเป็นของคนเอเชียฝั่งโน้นเนี่ยเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของพี่ปุ๊กเนี่ย จะได้ความรู้นะครับหนึ่งระยะห่างอ่าระยะห่างนี่หกเมตร นะครับการให้ปุ๋ยพี่ให้เดือนละกี่เดือนหนึ่งให้กี่ครั้งนะ
เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้งตั้งแต่เล็กมาเลย
ค่ะ
อ่าจนโตจนทำใบทำรุ่น
ค่ะ
นะครับแล้วอ่าช่วงนี้มาเปลี่ยนเป็นตองเก้าแล้ว
ค่ะ
ตองเก้าถ้าอีกลูกประมาณสักหนึ่งกิโลพี่ก็ไปใส่เป็นตัวเจ็ดสามสิบนะ
ค่ะ
เจ็ดสามสิบ เพื่อจะเร่งเนื้อเร่งสีเร่งหวานนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมที่ปลูกทุเรียนบอกว่าปลูกยากปลูกแล้วไม่โตนี่มาฟังพี่ปุ๊ก
ค่ะอยากให้ลองใช้ดูค่ะปลานิลทอง ตั้งแต่ตอนแรกก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ยอย่างอื่นมาเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ถูกใจเท่าปลานิลทองค่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ
ใช้แค่อินทรีย์ปลานิลทอง แล้วก็ตัวหน้าสิบตัวกลางห้าตัวท้ายห้าเร่งต้นเร่งโตทำใบแล้วก็มาใส่ตองเก้าก่อนออกดอกแล้วก็นี่แหละครับฉีดฮอร์โมนทำใบ อ่าฮอร์โมนสาหร่ายบำรุงใบและฮอร์โมนสาหร่ายเปิดตาดอก เนี่ยสุดท้ายก็จะได้ลูกแบบนี้นะครับ แล้วพี่ปุ๊กต้องได้ฉีดฮอร์โมนบำรุงผล เวลาฉีดบำรุงผลนี่ฉีดที่ผลมันด้วยฉีดที่ใบมันด้วยนะครับ
ค่ะ
ฉีดที่ผลที่ใบทุกเจ็ดวันก็ได้ทุกสิบวันก็ได้ส่วนปุ๋ยนี่ก็ให้ทุกสิบวันสิบห้าวันไปนะครับ นะผมหวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ